จริงจังปะเขินจริงจัง
ไม่จริงมั้ง
เออโชว์เร็วไหนยังไม่ได้อ่านเลย
ก่อน
โอเคทุกคนตอนนี้ทุกคนอยู่กับฟุกในช่องsiiwaruแบบนี้วันนี้ฟุกจะถ่าย vlog ที่แบบ มาเฟ่ใช่ปะเดี๋ยวก่อน <laughs> ก็คือง่วงดูตาดิเพราะว่านั่งหลับบนรถไฟฟ้ามาแบบ เช้ามากแบบเลือกมารอบเช้าเพราะว่ากลัวแบบช่วงบ่ายคนเยอะวันนี้จะไปเฟ่แจยอกตอนนี้อยู่3ย่านแล้วเดี๋ยวรอคนอื่นก่อนแล้วเดี๋ยวน่าจะเข้าไปทีเดียวมารอบแบบ9 โมงอ่ะเหมือนมาทำงานอ่ะงงอ่ะมาก็คือยังไม่ถึงก็คือรออยู่ขอเมาส์คั่นเวลาก่อนแล้วกันเพราะว่าบอกไปแล้วใช่ป่ะว่ามาเช้ามากแล้วคือตอนก่อนจะออกจากบ้านอ่ะแม่ถามว่าแม่ไม่ได้ถามแม่บอกว่างานเยอะหรอแม่บอกแบบเนี้ยเราก็เลยแบบเฮ้ยแม่คิดว่าเราไปทำงานหรอคือเราก็บอกแม่แล้วนะว่าแบบเราไปเฟ่ใช่ป่ะอะไรแบบเนี้ยแต่ก็ไม่ได้บอกว่าแบบไปเฟ่ที่ไหนอะไรอย่างงี้แต่เราก็บอกว่าไปเฟ่นะบอกตั้งแต่วันศุกร์แล้วแล้วคือวันศุกร์ก็คือแบบกลับมืดไงใช่ป่ะกลับดึกอะไรเงี้ยก็บอกว่าเดี๋ยวแบบตอนเช้าวันเสาร์ไปเฟ่นะแล้วคือมันเป็นเวลาที่เหมือนแบบ ใกล้เคียงกับการออกมาทำงานเราก็เลยไม่รู้ว่าแบบแม่คิดว่าเราไปทำงานวันเสาร์หรอแต่ว่าเราปกติไปทำงานก็ไม่ได้แต่งตัวแบบนี้ไงเราก็เลยแบบเฮ้ยตอบว่าไงดีอ่ะก็เลยงงเหมือนกันก็เลยงงไปเลยอ่ะตอนนี้ก็คือบ่นไปก่อนละกันเนาะแล้วก็แบบนั่งเมากันไปก่อนเพราะว่ายังไม่รู้ว่าที่เฟ่เป็นยังไงแล้วก็มันน่าจะเป็นเฟ่ที่แบบว่าเฟ่จากที่แบบเลื่อนมาจากวันเกิดใช่เพราะว่าช่วงวันเกิดน้องอ่ะน่าจะแบบช่วงที่แบบล็อกดาวน์พอดีอะไรแบบเนี้ยก็เลยเหมือนมีการเลื่อนมาแต่ว่าข้อมูลอะไรก็ยังไม่แน่ใจเดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกทีนึงว่าเป็นยังไงแล้วก็ไม่เคยมาเฟ่นี้เหมือนกันอยู่ตรงสามย่านเขาบอกให้ออกทางออกที่1ใช่ป่ะเราก็เดินไปนิดนึงอะไรเงี้ยไม่เคยมาเหมือนกันไม่เคยมาที่นี่เลยไม่เคยรู้เลยไม่เคยดูรีวิวอะไรด้วยนะครับทุกคนหรือว่าเราจะนั่งดู ไอ้นี่ที่แต่ว่าขี้เกียจแกะ giveaway นะครับพวกทำเป็น photocard มา2แบบเดี๋ยวไปถึงที่ร้านแล้วเดี๋ยวค่อยถ่ายให้ดูแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวแบบไปดูว่าร้านเขาใหญ่ขนาดไหนมีมุมถ่ายรูปเยอะไหมอะไรต่างๆเยอะไหมตอนนี้คือรอน้องก่อนเดี๋ยวอาจจะแบบตัดภาพถ้าเจออะไรก็จะถ่ายไปฝากนะครับทุกคนโอเคไหมโอเคตอบเองก็ได้ เจอแล้ว โอ้ยเฟ่มันยิ่งใหญ่อยู่นะ เฟ่มันยิ่งใหญ่อยู่นะเจอแล้ว สมควรกับการที่เราเดินมาไหม ก็สมควรอยู่แล้ว
ดูดิ แบบเหนื่อย
ทุกคนก็คือแบบ2ชั้นแบบเตรียมหนาว แต่ว่าเดินมาแบบก็ประมาณ600เมตร เขาเขียนว่า600เมตร แต่ว่าก็ไหวอยู่
600 เมตรเหมือนคนละเมตรกับเราอะนับเมตรคนละเมตรกับเรา
เออมันก็แอบเหนื่อยอยู่ แต่ว่ามาแล้วก็คือแบบน่ารัก ไปดูบรรยากาศดีกว่า รูปนี้น่ารักมากเลยอ่ะเนี่ย
มาเฟ่วันเกิด
อันนี้น่ากินมากเลยอ่ะ แต่เราหิวเหรอ
หิวแหละ
แต่อันนี้ก็น่ารักนะ เออโชว์เร็วไหนเออ
ก่อน
ยังไม่ได้อ่านเลย เออเพิ่งเห็นเหมือนกัน
เป็นไงล่ะ
ชอบว่ะ เฮ้ย อันนี้แบบดีอ่ะ กล้องหน้าเห็นหรือเปล่า อันนี้ดีอ่ะ
กราบ
น่ารักมาก เขาติดไว้ที่โต๊ะใช่ปะคือแบบเป็น feel แบบมาคนเดียวแล้วก็มี JAEHYUK นั่งด้วยนะ
พี่ฟู ได้เลยให้ขอขยับไป ไปค่ะไป ไป ไป มองอะไรกันขนาดนั้น มองอะไรกันขนาดนั้นก่อนบอกเลยว่า บอกเลยว่า
จริงจังปะเขินจริงจัง
พี่ฟุกไม่ ไม่จริงมั้งพี่หูได้ขนาดนี้ก่อน
เขินอ่ะ
ไปหาหมอไหมไปหาหมอก่อน
เขินจริงจังอ่ะแค่ standee นะเนี่ยไปคอนไปรับสนามบินไม่ตายเลยเหรอ มันเขินเข้าใจเปล่า เขาแบบถ่ายแบบนั้นนะมูนะมันดีจริง ไปแล้วนะบ๊ายบาย ตอนนี้โฟกถึงบ้านแล้วทุกคนแล้วคือก็อยู่ร้านแบบหลายชั่วโมงอยู่นะคือแบบเพลินๆใช่ไหมนั่งเมาส์กัน4คนอะไรเงี้ยแล้วก็ไปเที่ยวต่อก็ไปช้อปปิ้งนู่นนี่นั่นมาก็คือไปเจอแจ็คกี้มาด้วยแอบ tie-in ให้น้องดีกว่าใช่ไหมนี่ก็เลยซื้อซิปมาแอบ tie-in ให้น้องไปเลยแล้วกันก็เลยซื้อซิปมาเพราะน้องมาขายเองเราก็เลยแบบ หน่อยละกันเราก็ซื้อแบบสร้อยข้อมือซิปสีเงินมานะครับทุกคนถ้าน้องไม่มาก็คือไม่ได้ซื้ออันนี้พอน้องมาเลยก็เลยซื้อเลยแล้วก็แบบไปช้อปปิ้งนู่นนี่นั่นมาใช่ไหมเดี๋ยวมาแกะไอ้นี่ดีกว่าอ๋อเพิ่งเห็นว่าแบบมีเขียนข้างหลังว่าแบบสร้อยข้อมืออะไรอย่างงี้น้องแยกไว้ใช่ไหมมาโชว์ giveaway กันแบบเบาๆกรุบๆดีกว่าใช่ไหมอันนี้เป็นสโลแกนที่แบบที่ร้านเขาให้มาที่แบบทางร้านเขาจัดใช่ไหม น่ารักนะเนี่ยอยากไปคอนเลย ได้ของมาเยอะอยู่นะอันนี้ก็น่ารักเป็นแก้วที่ร้านเขาทำใช่ไหม คือพอหลังจากนั้นนะที่แบบไปเดินช้อปปิ้งอะไรเงี้ยคือคนมันเยอะก็เลยไม่ได้ถ่ายออกมาอันนี้ก็ของที่ร้านด้วย คือชอบอันนี้สุดแล้วนะที่ไปคือเพราะอันนี้นะเห็นโปรเจกต์อันนี้จากทวิตยาดมอันนี้แหละอันนี้น่ารักอันนี้รูปน่ารัก ไม่แกะให้ดูแล้วกันรูปนี้น่ารักรูปข้างหลังก็น่ารัก อันนี้ก็น่ารักข้างหลังก็น่ารัก น่ารักหมดมีอันนี้มาด้วยเป็น standee มาด้วยอันนี้ก็น่ารักมากเป็น frame card เป็นเคสการ์ดเลยแล้วข้างหลังคือน่ารักมาก เพราะเขียนว่าแจยอกด้วย มีกระจกอันนี้เป็นกระจกมี Griptok แล้วก็มีกระจกอีกแบบนี้แล้วก็มี Griptok อีกคือแบบคือเซต giveaway เขาแบบให้เยอะมากมีอันนี้แบบอันนี้เป็น giveaway ที่คนเขาเอามาแจกใช่ไหมแล้วก็คนเดียวกันเหมือนเขาแบบเขาทำไหลเขาทำ แบบของวันเกิดทุกคนอะไรอย่างนี้แล้วมันเหลืออยู่ก็เลยแบบหยิบมา3คนแบบนี้นะครับทุกคนแล้วก็อันนี้เป็น giveaway ที่ฟุกทำไปเองนั่นแหละ คืออันนี้กับอันนี้หน้าหลังมันเป็นแบบนี้ใช่ปะคือตอนที่เราทำมาตอนแรกอ่ะคือเราตั้งใจแบบให้เก็บแบบนี้คือเก็บแบบเป็นแบบกลางคืนกลางวันใช่ไหมเป็นแบบ detail แบบกลางคืนกลางวันอยากให้เก็บแบบนี้คู่กันใช่ปะแล้วก็อีกด้านนึงมันก็จะเป็นแบบนี้เป็นแบบ feel แบบเล่นๆใสๆนู่นนี่นั่นแบบ ก็ไม่ใสก็แบบ damage แรงเบาๆแบบเป็น look เล่นๆอันนี้เป็น look แบบ on stage อะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นคู่กันกลางวันกลางคืนกลางวันกลางคืนแบบคนละ mood กันอะไรแบบนี้อ่ะน่ารักมากนะครับทุกคนแค่นี้วันนี้มาแบบ กรุบกริบวันนี้ไปเที่ยวแบบคือเขินจริงตอนที่แบบออกมาถ่ายรูปหน้าร้านนั้นคือแบบเขินจริงที่แบบหูแดงอะไรขนาดนั้นอะขนาดแบบแค่ standee นะเราก็ไม่เคยไปคาเฟ่ที่เป็นแบบของเมนจริงๆอะใช่ไหมทั้งแบบทั้งสองวงเลยทั้งENHYPEN ด้วย treasure ด้วยอะไรเงี้ยนะครับทุกคนอันนี้เป็นครั้งแรกแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบการไปเฟ่เมนของเราเนี่ยมันแบบสุดมากมันสุดยอดมากมันดูแบบอิ่มเอมปริ่มเปรมไปหมดคือนั่งข้างในก็คือแบบเมาอะไรไปเรื่อยคือดูมีความสุขไปหมดเลยแล้วร้านคือร้านเนี้ยน่ารักมากฟุกไปครั้งแรกนะครับทุกคนคือแบบน่ารักมากแบบร้านเขาด้วยคือเข้าไปก็รู้สึกว่าน่ารักแล้วแล้วก็แบบมีแจยอกอยู่รอบๆตัวเราเต็มไปหมดเลยนะครับแบบนี้ทุกคนแล้วก็ของกินอร่อยด้วยร้านนี้คือของกินอร่อยมากขนม toast เขามั้งที่เป็นแบบอันกลมๆอันนั้นคืออร่อยมากโอเควันนี้ไปแค่นี้มั้งคือไม่มีอะไรเมาส์กันแล้วอ๋อเราก็ขอเตือนอีกทีว่าประเทศไทยก็คือเราก็จะแอปหนาวใช่ไหมมันคือหนาวได้แค่ในห้องแอร์จริงๆอ่ะมันแบบมันไม่ได้มันร้อนอะไรไปหมดเลยนะครับทุกคนไว้เจอกันแค่นี้แค่นั้นก็อย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยเพราะว่ามันร้อนมากมันไม่ใช่หนาวถ้าหนาวมันก็ดีใจแหละแต่เนี่ยคือมันแบบร้อนมากร้อนไม่ไหวนะครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าถ้าไปไหนอีกก็จะอัด vlog มาให้อีกอันนี้เป็นแบบ vlog แบบเฟ่จริงๆเพราะว่าถ่ายแค่ตอนเฟ่อย่างเดียวไม่ได้เป็น vlog แบบทั้งวันอะไรเงี้ยตอนไปกินข้าวกันเมาท์มอยแตกแตนอะไรขนาดนี้ตอนไปเจอแจ็คกี้ก็ถ่ายมาแค่นั้นจริงๆเลยอะถ่ายแบบแค่ story นั้นเดียวเลยใช้ฟิลเตอร์ด้วยโอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนอย่าลืมกด subscribe ฟุกด้วยกดกระดิ่งกันไปด้วยอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกัน ไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย